หลวงปู่ลืมตาจังหน่อยปะไร หลวงปู่หลวงปู่ เป็นไงเด้ง
มองหน้า
พ่อครับ ครับ
ไม่โอเค ไม่โอเคอย่างนี้ไม่โอเค หลวงปู่ ให้หมอเคราเขาตรวจหน่อยเนาะ จ้าอ่ะเออได้เลยค่ะ
ถ่ายเฉพาะ
พ่อให้สารวัตรประดิษฐ์พ่อ พ่อครับ พ่อครับให้สารวัตรประดิษฐ์
หลวงปู่ได้ยินที
ยอดถามด้วยสบายดีไหม
หลวงปู่สบายดีไหมตอนนี้น่ะ นั่น เป็นไงอยากกลับวัดบ้านไร่หรือยัง อยากเอออยู่โรงพยาบาลต่อเนาะ
เอาหัวหน่อย
บอกเขาจะหน่อยที่ว่ากูสบายดีนะนะเขาจะได้หายห่วง จำไอ้หมอเคราได้ไหม ได้อุ้ยเมื่อกี้ว่าจำไม่ได้
หมอเข้ามาใกล้เลยครับ
หมอเคราคนไหนนี่ยกยกยกแขนให้เขาดูซิว่าแข็งแรง
พ่อยกแขนให้เขาดูสักหน่อยพ่อครับยกสูงสูงเลย
สูงสูงสูงเอ๊ เห็น
เห็น บอกว่าไม่เห็นดูเตียงนอนแล้ว
เห็นเขาไม่เรานั่นน่ะ เดี๋ยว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 นอนเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน
พ่อง่วงนอนเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอก
ง่วงนอนนอนเหรอคะ หลวงพ่อ